สวัสดีครับนักเรียนนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปวิดีโอชุดที่4ครับสื่อการเรียนรู้วิชาทัศนศิลป์ของชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับ วันนี้คุณครูก็อยู่ที่องค์พระสมุทรเจดีย์ ครับในเวลากลางคืน นะครับ ก็จะทำสื่อการสอนให้นักเรียนได้เรียนรู้นะครับ วันนี้พร้อมกันหรือยังครับที่จะเรียนรู้กัน ครับเรามาทบทวนของเก่ากันก่อนดีไหมครับ คลิปแรกเลยนะครับคลิปวิดีโอแรกที่เราได้เรียนไปคือเรื่องจังหวะ และตำแหน่งของสิ่งต่างๆในสิ่งแวดล้อม ครับที่เราเห็นรอบๆตัวเรา ครับจังหวะ ที่ครูบอกแล้วในคลิปวิดีโอที่1จังหวะนั้น ถ้าในทาง ทัศนศิลป์เราสามารถมองเห็นได้อย่างเดียว ครับแต่ถ้าเป็นดนตรี นะครับนาฏศิลป์ เราสามารถได้ยินเสียงนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ครับสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรานั้น นะครับมีจังหวะและตำแหน่ง อย่างลงตัวที่ธรรมชาติสร้างมานะครับ ส่วนคลิปวิดีโอที่คลิปที่2จังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆในงานทัศนศิลป์ อันนี้เป็นภาพวาดนะครับเป็นภาพวาด ที่ใช้สีและเทคนิค มาเปรียบเทียบกัน ว่าจังหวะและตำแหน่งของสิ่งต่างๆครับที่เราวาดขึ้นมานั้น เรารู้จักวางจังหวะและตำแหน่งให้ถูกต้อง แล้วก็เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ในการวาดภาพให้ถูกต้อง ภาพเราก็จะออกมาได้สวยงาม ส่วน ครับคลิปวิดีโอที่3ที่คุณครูได้นำเสนอให้นักเรียนได้เรียนรู้กันนั้น ก็เกี่ยวกับเรื่องครับการจัดองค์ประกอบของภาพ ซึ่ง ครับ มีปัญหาอยู่2ปัญหาคือปัญหาแรกคือปัญหาด้านภาพไม่สื่อความหมาย ปัญหาที่2คือปัญหาการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมาะสม ครับกับงานที่เรา สร้างขึ้นมาหรือวาดขึ้นมา ส่วน คลิปวิดีโอที่4นี้จะเป็นเรื่องอะไร ครับนักเรียนพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเรียนรู้กันเลยนะครับ สื่อการเรียนรู้ วิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่5หน่วยการเรียนรู้ที่2เรื่อง การจัดองค์ประกอบ และการสื่อความหมายในงานทัศนศิลป์ ครูผู้สอน ครูทวีศักดิ์รอดภัย เรื่องอะไรนะครับจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่อง ปัญหาด้านการวาดเส้น แล้วก็ปัญหาด้านการใช้สี ปัญหาแรกที่เราจะเรียนกันนะครับปัญหาแรกที่เราจะเรียนกันก็คือ ด้านการวาดเส้น ปัญหาสำคัญที่พบบ่อยๆและทำให้เกิดความไม่มั่นใจคือ การวาดเส้นนะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของงานทัศนศิลป์เกือบทุกแขนง การวาดเส้นโดยเลือกใช้อุปกรณ์ไม่เหมาะสม วาดเส้น โดยขาดความมั่นใจ หรือวาดเส้น ที่แสดงการเคลื่อนไหว หรือให้ความรู้สึกน้อยลง ก็จะทำให้เรานั้นไม่สามารถ ที่จะสื่อความหมายหรือถ่ายทอดความคิดลงไปในผลงานได้อย่างเต็มที่ ผลงานที่ออกมาก็จะสื่อความหมายหรือถ่ายทอดความคิดได้ไม่ชัดเจนนะครับ ก็คือปัญหาเรื่องการขาดความมั่นใจในการวาดเส้นการเลือกใช้อุปกรณ์ไม่เหมาะสมในการวาดเส้น นะครับแสดงความเคลื่อนไหวแสดงความรู้สึกต่างๆเนี่ยน้อยลง จะทำให้เราเนี่ยครับ ไม่สามารถสื่อความหมายหรือว่าถ่ายทอดความคิดของเรา ลงไปในผลงานของเราได้อย่างเต็มที่ นะครับทำให้ภาพที่เราวาดออกมานั้น นะครับ มันไม่ชัดเจนหรือไม่สวยงามเท่าที่ควร ฉะนั้นนักเรียนนะครับเวลาวาดเส้นนะครับควรจะมีความมั่นใจ แล้วก็ใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนกันต่อ ด้านการวาดเส้น นักเรียนสังเกตรูปภาพให้ดีนะครับ รูปนี้คือค่าวาดเส้นนะครับวาดเส้นที่ไม่มั่นใจ รู้ได้ยังไงครับว่าไม่มั่นใจนักเรียนสังเกตดูก้านดอกไม้ จะเห็นไหมครับว่าเส้น ตรงนี้ก็ขาดตรงนี้ก็ขาดไม่มีความต่อเนื่อง ตรงนี้ก็ขาดไม่มีความต่อเนื่อง ครับเส้นมีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เล็ก นะครับทั้งๆที่เป็นเส้นเดียวกัน นะครับ ควรจะเท่ากันนะครับไม่ใช่ว่าใหญ่บ้างเล็กบ้างหรือสั้นบ้างยาวบ้างหรือวาดมาเส้นขาดหายไปอันนี้คือขาดความมั่นใจไม่มั่นใจนะครับ ก็เลยเป็นภาพออกมาที่ดูแล้วรู้สึกว่าไม่สวยเลย ส่วนภาพนี้เป็นภาพที่มีความมั่นใจนะครับมีความมั่นใจในการวาดเส้น นักเรียนสังเกต2ภาพนี้นะครับภาพนี้จะดูว่า คิ้วนะครับและเส้นมีขนาดเท่ากันครับมีขนาดเท่ากัน ครับคิ้วกว่าตั้งเยอะอันนี้ดูใบไม้ดูใบไม้นะครับใบไม้นี้พลิ้วกว่า แล้วก็ลักษณะของดอกไม้นะครับ อันนี้จะมีความมั่นใจในการวาดภาพมากกว่า ครับเราดูที่ลายเส้นรู้เลยนะครับ เขาบอกว่าเราควรวาดเส้นที่เป็นตัวของตัวเอง นักเรียนบางคนเนี่ยถนัดวาดรูปการ์ตูนนักเรียนชอบวาดลายไทยบางคนชอบวาดวิวทิวทัศน์ นะครับเราต้องเป็นตัวของตัวเองนะครับ บางครั้งเนี่ยเรามีฝีมือในการวาดรูปอยู่แล้ว แต่ความมั่นใจนะครับ ทำให้เรานั้น นะครับการขาดความมั่นใจนั้นทำให้เราไม่กล้าวาดไม่กล้าเป็นตัวของตัวเอง นะครับ เราไม่กล้าถ่ายทอดความคิดลงในผลงานกลัวผิดบ้างกลัวไม่สวยบ้าง นะครับ เขาบอกว่าเราควรวาดเส้นที่เป็นตัวของตัวเองด้วยความมั่นใจจะทำให้เราถ่ายทอดความคิด ลงไปในผลงาน นะครับลงไปในผลงานได้มากกว่าเส้นที่ลอกคนอื่นเขาหรือไปเลียนแบบคนข้างๆเขา เห็นเขาวาดสวยก็อยากจะวาดตามเขานะครับหรือขาดความมั่นใจในการเลือกใช้อุปกรณ์นะครับที่เหมาะสม โอ้ไม่กล้าใช้สีน้ำกลัวมันเละไม่กล้าใช้สีน้ำกลัวระบายไปแล้วมันเละ เราต้องกล้าเราต้องมั่นใจนะครับ มีการตัดสินใจที่ฉับไวประกอบกับตากับมือต้องประสานกันนะครับ นักเรียนก็ได้ทราบไปแล้วนะครับว่าการวาดเส้นนะครับถ้าเรามีความมั่นใจนะครับ เป็นตัวของตัวเองนะครับกล้าเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะทำให้เราวาดรูป ได้สวยขึ้นนะครับและผลงานออกมาก็จะสื่อความหมายได้ดีขึ้น การฝึกฝนก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับนักเรียนการฝึกฝนบ่อยๆ จะทำให้ภาพของเรานั้น เกิด ความสวยงามมากขึ้น เขาบอกว่าเราควรมองภาพและวาดทันทีที่มองเห็นนะครับ ฝึกฝนบ่อยๆ นะครับจะเกิดความชำนาญ เริ่มวาดจากสิ่งง่ายๆแล้วค่อยๆเพิ่มความยากขึ้นเรื่อยๆ นะครับเรามีความมั่นใจเราถนัดวาดรูปอะไรรูปการ์ตูนแล้วก็วาดรูปง่ายๆก่อน แล้วค่อยๆต่อเติมหรือว่าเติมสีสันเข้าไป นะครับแรกๆมันอาจจะไม่สวย ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3เราฝึกฝนบ่อยๆก็จะเกิดความสวยงาม คุณครูก็เหมือนกันนะครับคุณครูก็เมื่อก่อนก็วาดภาพไม่เก่งคุณครูก็อาศัยว่าให้วาดบ่อยๆค่อยๆวาดง่ายๆก่อน แล้วพอเราวาดรูปง่ายๆได้แล้วเราก็เพิ่มเอารูปยากๆบ้าง มันอาจจะไม่สวยงามทีเดียวนะครับแต่เราฝึกฝนบ่อยๆเข้าเกิดความชำนาญเข้า มันก็จะเก่งไปเองนะครับ ปัญหาที่2ปัญหาด้านการใช้สี เขาบอกว่าปัญหาการใช้สีส่วนมากจะเป็นการระบายสีที่ไม่คุมโทนสี หรือว่าคุมโทนสีไม่ได้การใช้สีมากเกินไปจะทำให้ภาพขาดจุดเด่น เขาบอกว่าสังเกตผลงานของศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับศิลปินที่มีชื่อเสียงเนี่ยเขาจะระบายสี คุมโทนสีในภาพให้อยู่ในสีใดสีหนึ่ง ไม่ใช้สีพร่ำเพรื่อไม่ใช้สีให้กระจัดกระจายไปทั่วภาพ แม้ว่าภาพจริงๆแล้วเนี่ยที่เขาลอกเลียนแบบมาเนี่ยจะมีสีมากมายเลยก็ตาม ศิลปินก็จะใช้วิธีการ ลดจุดนะครับบางจุดที่มีสีเยอะเกินไปออก เพื่อไม่ให้เกิดการแข่งขันของภาพนั้นว่าสีนั้นมากเกินไปแข่งขันมากเกินไป อันนี้การใช้สีไม่เหมาะสมเห็นไหมครับ ภาพนั้นจะดูไม่สวยงามเลย ไม่มีสีใดเด่นขึ้นมาเลยนะครับภาพนั้นจะขาดจุดเด่น ฉะนั้นเนี่ยการเลือกใช้สีนะครับ เราต้องคุมโทนสีให้ได้คุมโทนสียังไงเรามาดูกันครับ ภาพ ที่มีการใช้สีที่ดีจะทำให้ภาพนั้นสามารถถ่ายทอดสิ่งที่ผู้วาดต้องการถ่ายทอดได้ นะครับอย่างภาพนี้นักเรียนดูสิครับเขาใช้สีเพียงไม่กี่สีเขาสามารถทำให้ภาพนี้เกิดความสวยงามได้อันนี้เขาเรียกการคุมโทนสีนะครับไม่จำเป็นต้องใช้สีเยอะแยะนะครับเรือลำนี้มีอยู่2สีคือสีน้ำเงินกับสีเหลือง ครับ ฉะนั้นเนี่ยเห็นป่ะการใช้สีเนี่ยการคุมโทนสีให้อยู่ในพอดีไม่ต้องใช้สีเยอะการใช้สีเยอะนั้น อาจจะไม่สวยก็ได้นะครับแต่การใช้สีน้อยๆและคุมโทนสีให้เหมาะสมภาพนั้นก็จะออกมาดี เขาบอกว่าสีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยแสดงความรู้สึกในภาพนะครับ การศึกษาผลงานของศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับที่เขาวาดภาพเก่งๆเราไปดูผลงานของเขาแล้วเราไปศึกษาผลงานของเขา นะว่าเขาวาดภาพแล้วเขาใช้สียังไงเขามีเทคนิคในการใช้สียังไงก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะทำให้ เราได้เรียนรู้เทคนิคและวิธีการนะครับสร้างผลงานของศิลปินเหล่านั้น แล้วเราก็สามารถนำมาใช้และมาปรับปรุงให้เหมาะสมกับตัวเองได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับปัญหาด้านการวาดเส้นนักเรียนก็รู้แล้วนะครับว่าเวลาวาดเส้นเราควรวาดเส้นด้วยความมั่นใจใช้วัสดุอุปกรณ์ให้เหมาะสมในการวาดเส้น ครับ ปัญหาด้านการใช้สีครับเราต้องคุมโทนสีให้ได้ครับอย่าไปใช้สีพร่ำเพรื่อขนาดศิลปินที่มีชื่อเสียงเก่งๆนะครับเมื่อเขาไปวาดภาพในธรรมชาติหรือไปวาดภาพที่เขามองเห็นแล้วสีมันเยอะเกินไป เขาจะลดปริมาณสีที่เขาจะระบายลงไปในภาพนั้นให้เหมาะสมให้น้อยลงนะครับเมื่อกี้ครูก็ยกตัวอย่างให้ดูแล้วนะครับลำเรือมีแค่2สี ก็เกิดความสวยงามได้ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ให้นักเรียนวาดภาพระบายสีในหัวข้อเรื่องมลพิษ โดยใช้วัสดุอุปกรณ์นะครับการวาดเส้นและการใช้สีให้ถูกต้อง ครับนักเรียนลองทำดูนะครับ ลองฝึกฝนดู นะครับในหัวข้อเรื่องมลพิษ นักเรียนคงทราบนะครับว่ามลพิษนั้นเป็นอย่างไร ถ้านักเรียนต้องการดูคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับนักเรียนเปิดไปที่ YouTube แล้วพิมพ์คำว่าครูทวีป.4 ครับนักเรียนก็จะได้ดูคลิปวิดีโอที่คุณครูจัดทำขึ้นย้อนหลัง ครับถ้า ไม่เข้าใจก็เปิดไปดูได้นะครับ วันนี้คุณครูก็ หวังว่านักเรียนนั้นนะครับคงจะได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่คุณครูจัดทำขึ้นในคลิปวิดีโอคลิปนี้ ครับคงได้ความรู้ไม่มากก็น้อยวันนี้คุณครูขอสวัสดีนะครับ